สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอาบรรยากาศหิมะมาฝากกัน ลมแรง <laughs> พัดผมกระจุยกระจายเลย ช่วงนี้ลานสกีเขาปิดแล้วมันก็จะเงียบๆหน่อย ร้านอาหารต่างๆก็ปิด คน มีแต่ว่ามีค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่เขาก็จะมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ เดิน hiking นะ แล้วก็ยังมีบางคนที่เขามาเล่นสกีอะแต่ว่า cable car น่ะเขาจะปิดแล้ว แล้วก็ เรียกถูกไหมอะ cable car เออ นั่นแหละไอ้ที่อ๋อกระเช้า กระเช้าที่ขึ้นอ่ะจะปิดแล้ว แต่บางคนเขาก็ยังมาเล่นสกีอยู่นะ คือเล่นแล้วก็ไหลลงไปอ่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเขาก็จะต้องเดินหอบไอ้อุปกรณ์สกีเขาเนี่ยเดิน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 อ่ะขึ้นไป เพราะว่า กระเช้าที่จะนำเราขึ้นไปพื้นที่สูงตรงภูเขาอะค่ะเขาปิดละเขาปิดให้บริการ ถ้าจะเล่นก็คือจะต้องเดิน ดูสิ private สุดๆเลย มีเราคนเดียว <laughs> ตรงนี้หิมะมันเพิ่งตกใหม่ มันน่าจะตกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนี้อากาศที่ออสเตรียค่อนข้างจะแปรปรวน คือหิมะตกในเดือนเมษา ปลายเดือนเมษา ซึ่งมันเป็นเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วอะค่ะ เพิ่งจะเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูร้อน หิมะก็เลยจะยังแบบ ยังนุ่มๆอยู่เนี่ยเพื่อนๆ แต่ที่ออสเตรียเขาก็มีหิมะทั้งปีนะ แต่ว่ามันจะอยู่บนยอดเขา อย่างตรงนี้เป็นพื้นที่สูง มันก็เลยจะมีหิมะ ส่วนพื้นที่ข้างล่างหรือในเมืองมันก็ไม่มีหิมะค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นพื้นที่ต่ำ แล้วอากาศก็เริ่มอุ่น ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกัน เห็นหิมะเย็นๆแบบนี้นี่อยากส่งไปให้ประเทศไทยเลยเพื่อนๆ หรือว่าอยากให้ประเทศไทยมีหิมะแบบนี้บ้างเนาะ เอ็นดูอะ เห็นว่าตอนนี้แบบ 40 องศา โอ้ my god คือมันต้องร้อนมากๆอะเพื่อนๆ เราอยู่ประเทศที่มีอากาศเย็นเราก็เลยไม่ได้มีผลกระทบเนาะ แต่ว่าดูในข่าวที่คนเป็น heat stroke กันแล้วก็ บางคนก็เสียชีวิต บางคนก็ถึงกับหามส่งโรงพยาบาลน่ะ เอ็นดูน่าสงสารมากเลย ถ้าประเทศไทยมีหิมะก็คงจะดีเนาะเพื่อนๆ ร้อนก็ร้อนเกิน ข้างล่างนั้นจะเป็น โรงแรมนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นกระเช้าขึ้นที่ไปยอดเขาอะค่ะ ยอดเขาแล้วก็ ถ้ามันไม่ปิดมันก็จะเลื่อนเนาะ คนเวลาเขาเล่นสกีลงมา เขาก็จะมาขึ้นกระเช้าอันเนี้ย แล้วเขาก็จะขึ้นบนยอดอะค่ะ แล้วเขาก็จะสกีไหลลงมาอันเนี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยลานสกีมันปิดแล้ว ทุกอย่างคือเงียบสงบมาก มีแต่เสียงนกกับเสียงลม คือตรงเนี้ยมันเป็นลานสกีก็จริง แต่เราก็สามารถมาเดิน hiking ได้นะ ใครสะดวกจะเล่นสกีก็เล่น ใครจะสะดวกเดินก็เดิน เพราะว่าเขาก็จะมีรองเท้าที่เขาเดินในหิมะได้เพื่อนๆ เดินบนหิมะโดยที่มันไม่ได้ลื่นนะคะ มันจะเป็นขอขอเกาะ มันจะเป็นฟันๆ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็เขาเข็นเด็กมา เดินเล่นตามประสาครอบครัว อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ที่จะบอกเส้นทางอ่ะเพื่อนๆ เขาจะมีสี นะสีฟ้า สีแดง สีดำ บางคนเขาก็มาเล่นสกี แต่บางคนเขาก็มาเดินป่า เดินได้ทั้งหน้าร้อนแล้วก็หน้าหนาวที่มีหิมะเลย เพราะว่ามันจะมีรองเท้าที่เขาสามารถเดินบนหิมะได้โดยที่มันไม่ได้ลื่นนะคะ อันนี้มันเป็นอะไรนะ มอเตอร์ไซค์ที่มันขี่บนสกีอะเรียกไม่ถูก นู่นอะเหมือนตรงนู้นที่มันจอดอยู่อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหิมะที่หิมะละลาย แล้วก็กลายปุ้ม <laughs> สามี หิมะมันละลายเพื่อนๆ ยังกับฝนตกอะ ดู ลานจอดรถโล่งเลย นึกถึงช่วงบรรยากาศที่มีโควิดอ่ะ เพราะว่าตอนที่มีโควิดอ่ะ ลานสกีทุกที่อ่ะเขาก็จะปิดแบบนี้แหละ แล้วก็จะมีคนที่เขามาเดินมาออกกำลังกายมาสูดอากาศเพื่อไม่ให้เครียดเนาะ เนี่ย นี่ไงเพื่อนๆ รองเท้าที่เดินหิมะ เดินหิมะอะค่ะ ที่เราบอกอะนะ มันจะมีไอ้ฟันฟันแบบนั้นน่ะ เนี่ยเขาเอาไว้เดินหิมะ แล้วก็มันจะไม่ลื่น คือบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะเล่นสกีเนาะ เขาอยากแค่จะเดินออกกำลังกาย เอ้ย เย็นมาก <laughs> อันนี้จะเป็นห้องน้ำ เรามีเรื่องตลก เรื่องห้องน้ำจะเล่าให้ฟัง เพื่อนๆเห็นไหมอันเนี้ย Damen แล้วก็ Herren แล้วเขาก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์ตรงไหนเลยนะ ที่จะบอกว่าเป็นห้องน้ำชายหรือเป็นห้องน้ำหญิง แล้วมีครั้งหนึ่ง คือตอนนั้นที่เรามาที่ออสเตรียใหม่ๆเนาะ แล้วเราไปที่ร้านอาหารเพื่อนๆ แล้วเราไปเข้าห้องน้ำแล้วมันก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์บอกอย่างนี้แหละ เราก็แบบ โอ๊ยตายแล้ว แล้วอันไหนคือหญิง อันไหนคือชายวะ เราก็เดาเลยค่ะ ไปเห็นคำว่าแบบ Herren เนาะ มันน่าจะเป็นคำว่า her her ที่แปลว่าผู้หญิงหรืออะไรประมาณนี้หล่อนอะไรประมาณนี้ก็เลยเดาเอาค่ะ พอเปิดไปแปว เป็นห้องน้ำชายมีผู้ชายอยู่ด้วยเพื่อนๆแล้วเขินอายรีบถอยหลังออกมาอย่างไวเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ พอเราไปเข้าอีกห้องหนึ่งโอเคโอ้ยตายห่าแล้ว เราก็เลยมาจำว่ามึงจำไว้นะมะปรางว่า ตัว H ตัวนั้นไม่ได้แปลว่า her มึงมันแปลว่าผู้ชายมันแปลว่า Herren มันเป็นว่าผู้ชายอย่างเงี้ย ตลกอ่ะ นี่แหละเป็นเรื่องตลกตลกเรื่องเล่าของภาษาเยอรมัน วันนี้เราไปแล้วนะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบกัน ความจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกเพื่อนๆ เพียงแค่ว่าเรามาเที่ยวแล้วเราเห็นบรรยากาศสวยๆ แล้วประเทศไทยกำลังร้อนช่วงนี้เราก็เลยเก็บบรรยากาศเย็นๆมาฝากกัน วันนี้เราไปแล้วนะ บ๊ายบาย